สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแกะกล่องคีย์บอร์ดอีกสักหนึ่งตัวครับ คีย์บอร์ดที่ผมจะมาแกะเนี่ยมันก็จะเป็นแบบจะเป็นคีย์บอร์ดที่มีแต่ตัวเลขนะครับในคลิปนี้นะ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมแกะกล่องไปเนี่ยจะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นคีย์บอร์ดแบบไม่มีตัวเลขครับ ซึ่งเวลาทำงานจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะสำหรับสายตัดต่อเนี่ยที่อาจจะต้องกดคีย์ลัดฝั่งตัวเลข หรือเวลาเราจะพิมพ์ตัวเลขเนี่ยมันก็อาจจะลำบากสักนิดนึงนะ เวลาเราจะทำอะไรต่างๆนะ เพราะว่าคีย์บอร์ดเนี่ยมันก็เป็นไซส์แบบไม่มีตัวเลขนะ มันก็จะทำให้คีย์บอร์ดเนี่ยมันก็จะสั้นๆ สวยงามนะ แต่ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาแกะอีกหนึ่งตัวแล้วกัน ก็จะเป็นคีย์บอร์ดที่เป็นตัวเลขอย่างเดียวแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดูแล้วกันนะว่าภายในกล่องนี้เนี่ยมันจะมีอะไรนะ แต่ผมบอกก่อนนะว่าผมจะไม่ได้รีวิวแบบข้อมูลเชิงเทคนิคอะไรนะ จะมาแกะกล่องให้ดูเฉยๆนะว่าภายในกล่องเนี่ยมันมีอะไรประมาณไหนนะ อาจจะไม่ได้เรียกว่าคลิปรีวิวแล้วกันนะ อาจจะเป็นคลิปแบบ preview หรืออาจจะเป็นคลิปแบบแกะกล่องให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะ คลิปนี้นะ ก็เพิ่งได้มาเหมือนกันนะ มาแกะกันเลยนะ นี่ครับ โอ้ อันนี้คือผมสั่งมาจากประเทศจีนนะ ก็ใช้เวลาส่งไม่นานนะ เว็บที่ผมสั่งเนี่ยผมสั่งจาก Lazada นะ ก็จะเป็นร้านของประเทศจีนนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ กล่องก็จะเย็นๆนิดนึงนะ ชื่อยี่ห้อว่า MagicForce Crystal จะมี 21 คีย์นะครับ เป็น Mechanical Numeric Keypad ภายในกล่องเนี่ยจะเป็นยังไงผมยังไม่รู้เลยนะว่า <laughs> เป็นยังไงนะ ก็มาแกะด้วยกันเลย จะเป็นสาย USB หัวแบบนี้นะครับ น่าจะเรียกว่า mini USB นะครับ หัวนี้ แล้วก็ USB A แล้วก็มีอะไรอีก จะเป็นคู่มือภาษาจีนนะครับ คู่มือภาษาจีนล้วนเลย อ๋อ มีภาษาอังกฤษด้วยครับ มีภาษาอังกฤษก็จะบอกว่าเวลากดปุ่มอะไรจะเป็นยังไงนะครับ อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เพราะว่าคู่มือยังไงเราก็ต้องดูนะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ด นี่ โอ้โห สวยงามนะครับ จะเป็นแบบตัวคีย์บอร์ดกับตัวสายเนี่ยจะสามารถถอดออกจากกันได้นะแต่งานสติกเกอร์ภายในเนี่ยยังดูไม่ค่อยเรียบร้อยนะผมว่านะ แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะ นี่ครับ ก็คีย์บอร์ดตัวเลขเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายครับเดี๋ยวผมจะมาเสียบสายให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่า ไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมถอดไอตัว keycap ให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันว่ามันเป็นประมาณไหนนะ ก็ลองถอดมาดู ปึ๊บนี่ครับ เป็น Red Switch นะ ก็เดี๋ยวผมกดให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะ เอาไมค์เข้ามาใกล้ๆกันนะ ก็ปุ่มทั้งหมดครับก็จะมีทั้งหมด21ปุ่มนะครับก็จะมีปุ่ม ESC ด้วยนะแล้วก็ปุ่ม Tab ด้วยแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปุ่มแบบไว้ลบอ่ะอันนี้นะไว้ delete ไว้ลบอะไรต่างๆแล้วก็ปุ่มฟังก์ชันเนี่ยผมว่าน่าจะไว้กดคู่กับ พวกปุ่มการทำงานต่างๆเนี่ยมันจะมีแบบไฟเพิ่มแสงลดแสงอะไรอย่างนี้นะผมเดานะก็เดี๋ยวเราลองมาเสียบสายดูแล้วกันว่าไฟมันจะเป็นประมาณไหนนะ นี่ครับติดละ เดี๋ยวผมเบาไฟหน่อยแล้วกัน เพื่อนๆเห็นไหมแล้วก็กดปุ่มฟังก์ชัน5เดี๋ยวผมปิดไฟห้องก่อน เพื่อนๆเห็นไหม ปิดไฟแล้วก็กดปุ่มฟังก์ชันบวก เป็นยังไง แล้วก็กดปุ่ม ฟังก์ชัน enter จะเป็นลดแสง ฟังก์ชันบวกเป็นการเพิ่มแสง แล้วก็ คือสีของไฟเนี่ยมันจะมีแค่สีเดียวนะครับก็จะเป็นสีขาวไปเลยนะ แล้วก็ไฟเนี่ยมันจะลอดออกมาจากตัวเลขด้วยนะนี่สวยงามนะซึ่งสีขาวเนี่ยผมชอบอยู่แล้วผมไม่ได้ต้องการเปลี่ยนสีของไฟอยู่แล้วที่ผมเลือกมาเพราะว่ามันก็ไม่ต้องเปลี่ยนสีไฟอยู่แล้วถึงคีย์บอร์ดตัวมีไฟเปลี่ยนสีไฟได้เนี่ยผมก็คงจะใช้แต่สีขาวนี่แหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ แต่ผมว่า มันค่อนข้างสวยงามเลยนะ สวยงามเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองถอด สวิตช์นี้ออกมาดูเป็นยังไง เนี่ยครับไฟมันจะอยู่ด้านบนนะมันก็จะตรงกับตัวเลขด้านบนที่เป็นแบบไฟลอดขึ้นมานี่ครับ ราคาตัวนี้ที่ผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวผมขึ้นตัวหน้าที่ผมซื้อมาแล้วกันให้เพื่อนๆดูตอนนี้นะก็คือเป็นที่ผมซื้อมาเนี่ยแหละสั่งมาจากประเทศจีนระยะเวลาการส่งเร็วมากก็ประมาณแบบอาทิตย์เดียวอ่ะผมว่านะถ้าเกิดผมจำไม่ผิดอ่ะประมาณอาทิตย์เดียวอ่ะคือแป๊บเดียวรอไม่นานแล้วก็ผมก็ลองเสี่ยงดวงซื้อมานะเพราะว่าร้านที่ผมซื้อเนี่ยยังไม่มีรีวิวเลยแต่ผมเลือกแบบเก็บเงินปลายทางนะผมซื้อเองนะอันนี้ก็คือซื้อเองเลยไม่มีใครสปอนเซอร์นะแล้วก็ซื้อมาใช้เองผมว่าสวยงามนะถ้าเกิดใครกำลังมองหาเนี่ยไอตัวคีย์บอร์ดที่เป็นตัวเลขเนี่ยผมว่าสวยงามเลยอ่ะ ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันครับใครมีคำถามสงสัยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองคอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวผมก็จะลองไปหาข้อมูลมาแล้วเดี๋ยวจะมาตอบให้แล้วกันนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปรีวิวเลยเนี่ยเพราะว่าไอตัวพวกนี้เนี่ยผมก็ยังไม่เคยใช้งานนะแล้วก็เพิ่งมาแกะกล่องพร้อมเพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละก็มาแกะเพิ่งมาแกะสดๆเลยเนี่ยแล้วก็ยังไม่เคยลองใช้งานจริงๆเลยแล้วก็เพิ่งเข้าวงการพวกเรื่องคีย์บอร์ดเรื่องสวิตช์เรื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นรีวิวแบบเรื่องเทคนิคลงลึกอะไรนะเพราะว่าเรื่องเทคนิคลงลึกเนี่ยช่องอื่นเนี่ยทำกันเยอะมากนะเพื่อนๆก็อาจจะดูข้อมูลช่องอื่นประกอบไปด้วยก็ได้นะผมก็อาจจะมาแกะกล่องตัวนี้แล้วกันนะเพราะว่าใน YouTube เนี่ยผมก็ยังไม่ค่อยเห็นไอ้ตัวนี้ใครจะมารีวิวนะก็เลยมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้นะก็อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันครับว่าผมจะมีอะไรมาแกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ